หนังสือช่องทางการสื่อสารของรัฐสภา รัฐสภาในฐานะสถาบันทางการเมืองหนึ่งของประเทศ ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความเป็นประชาธิปไตย เป็นสื่อกลางในการทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างรัฐบาลสมาชิกรัฐสภากับประชาชน ซึ่งมีการสื่อสารรูปแบบต่างๆ ที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยที่ผ่านมารัฐสภาไทยมีช่องทางการสื่อสารที่หลากหลายที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้รัฐสภามีการพัฒนาวิธีการใหม่ๆ โดยใช้สื่อออนไลน์และเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสร้างช่องทางการสื่อสาร ให้สร้างสรรค์และน่าสนใจช่วยเสริมสร้างการรายงานข่าวให้มีความน่าสนใจมากขึ้น ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันมีศูนย์กลางในการเผยแพร่และการให้บริการที่ชัดเจน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้าหรือสแกน QR Code ที่ปรากฏขึ้น